สวัสดีจ้า เจ้ฟ้ามุกดามาแล้ว จากใจแน่แนว ส่งเสียงทักทาย เอฟ ซี สรรหามาเล่า เว้าหนูหัวมวนพอดี เจ้ฟ้ามาแล้ววันนี้ อย่าลืมกดไลค์ติดตาม ขอขอบคุณ เอฟ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี น้องกาบันค่ะพี่น้องค่ะ น้องกาบันกินหมากฝรั่งค่ะ กินหมากซิดาพี่น้องจ้า อ่ากินลูกกิน นี่แหละค่ะ เพิ่นกินหมากซิดาหมากฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บบ่กาบันแซ่บบ่ เด็กชายกาบันแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่กินหมากฝรั่งกินบ่กินหมากฝรั่ง กาบันกินหมากซีดาจ้ะพี่น้องจ้า หันหน้ามาพี่เด้อที่เราอย่าหันก้นให้เพิ่นเบิ่งได้ลูกเออ แซ่บไหม หนูแซ่บไหมลูก แซ่บบ่ กินขมักเขม้นนะคะกินแบบ จุใจเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี น้องกาบันค่ะพี่น้องค่ะ น้องกาบันกินหมากฝรั่งค่ะ กินหมากซิดาพี่น้องจ้า อ่ากินลูกกิน นี่แหละค่ะ เพิ่นกินหมากซิดาหมากฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บบ่กาบันแซ่บบ่ เด็กชายกาบันแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่กินหมากฝรั่งกินบ่กินหมากฝรั่ง กาบันกินหมากซีดาจ้ะพี่น้องจ้า หันหน้ามาพี่เด้อที่เราอย่าหันก้นให้เพิ่นเบิ่งได้ลูกเออ แซ่บไหม หนูแซ่บไหมลูก แซ่บบ่ กินขมักเขม้นนะคะกินแบบ จุใจเลย คลิปนี้นะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่นะคะอ่ากาบันกินผลไม้เนาะค่ะเนาะนะคะกินอ่ามาซิดาค่ะเจฟ้าก็สรรหานะคะก็คืออันใดที่แบบว่าอ่าเพิ่นกินนะคะเจฟ้าก็ค่อยให้กินเจฟ้าก็บ่ได้ให้กินหลายนะคะอ่าสำหรับผู้ที่คอมเมนต์ก็นะคะคอมเมนต์เบาๆก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเฮาก็เบิ่งหมาเฮาอยู่ค่ะว่าอ่าเพิ่นกินหยังแหน่เพิ่นมักกินแบบใดแบบนี้นะคะก็ให้กินเนาะค่ะเนาะผลไม้ที่แบบว่ามีความเสี่ยงกับอ่าน้องกะบันเฮาก็บ่ให้กินนะคะ อันนี้ก็ให้เพิ่นกินนะคะตามนี่แหละตามที่เพิ่นอยากเลยล่ะค่ะจานนี้ก็จานเพิ่นเด้ <laughs> ใส่จานซัปเปอร์แวร์เพิ่นได้ค่ะกะบันก็ได้ แซ่บไหมลูกอร่อยไหมแซ่บบ่บักลา อันนี้เป็น อันนี้เป็นมักซิดาหวานเด้อค่ะเด้อบ่แม่นมักซิดาส้มนะคะ กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิปค่ะพี่น้องค่ะอ่าแซ่บไหมกาบันแซ่บไหม อ่ากินลูกกิน น้องกาบันค่ะพี่น้องค่ะเด็กชายกาบัน กินหมักซิดาค่ะพี่น้องกินผลไม้เนาะค่ะเนาะเพิ่นมักที่สุดคือผลไม้นะคะกาบันนี่มักที่สุดเลยนะคะในชีวิตจิตใจเพิ่น แต่ว่าอ่าเท่าที่เจฟ้าเอาให้กินแล้วที่เพิ่นบ่กินคือ หมักแตงกวาค่ะหมักแตงนี่บ่กินแปลกอยู่นะคะบ่กินหมักแตง แต่ว่าอันอื่นกินเบิดค่ะแตงโมก็กินนะคะมะฮุ่งก็กินหุงสุกก็กินผักกระเดาแบบนี้นะคะแต่ว่าแตงกวานี่บ่กินให้กินได้ได้หันหน้าหนีนะคะบ่กินค่ะแต่ว่ากินมักซิดาค่ะ กินผลไม้ค่ะพี่น้องจ้า อัปเดตนะคะสำหรับ อาร์ เอฟ ซี น้องกาบันนะคะพี่ป้านาอาทุกผู้ทุกคนที่เขามาเบิงน้องกาบันได้ใช่กาบันนะคะตอนนี้คือเพิ่นก็กินผลไม้นะคะเนาะกินมักซิดาค่ะ อัปเดตค่ะอัปเดตนะคะอัปเดตน้องกาบันกินมักซิดาค่ะกินผลไม้เนาะค่ะเนาะ อัปเดตน้องกาบันนะคะกาบันเป็นพันธุ์ปลอมจ้ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าตัดขนเพิ่นนะคะผลเพิ่นก็เลยยังบ่งามอยู่นะคะตัดโดยใส่กรรไกรตัดโดยใส่แบตเตอรี่ตัดนะคะพี่น้องตอนนี้ก็พยายามหวีนะคะอะไรก็พยายามบำรุงขนเพิ่นอยู่ค่ะเดี๋ยวบ่นานก็คือจะงามดอกนะคะเนาะตอนนี้ก็คือน้องกินผลไม้นะคะน้องกินอ่า หมากซิดาหมากฝรั่งค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บเบิ่งเลยค่ะโอ้ยสุดยอดจริงๆค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เขามาเบิ่งกาบันได้จ้ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ อัปเดตไปเรื่อยๆค่ะให้น้องเขากินไปเรื่อยๆจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าๆอาๆที่เขาว่าเบิ่งช่องเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนนะคะกะนะตอนนี้พระเอกของช่องก็คือกาบันนี่ล่ะค่ะนะคะคิดว่าหวังว่านะคะจะคลิปเนาะนะคะคงจะปังน้ำเพลินแน่นะคะอันนี้ก็คือนะคะอัปเดตน้องกาบันนะจ๊ะปกติแล้วน้องกาบันนี่ว่าจะเอาไปลงอยู่ช่องฟ้าสีสวยนะคะแต่ว่ามาอัปเดตลงช่องเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนนะคะช่องนี้ก็คืออ่าสามารถสั่งได้ได้นะคะแล้วก็ เพื่อนๆเขามาเบิ่งกันอย่าลืมนะคะอย่ากดข้ามโฆษณาด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้น้องกะบันกับเจฟ้าแน่ค่ะเห็นว่ากระไดนะคะ แบบป่ะลูก กินกินให้หมดนะลูกนะกินให้เกลี้ยงไปเลย คลิปนี้นะคะเจ๊ฟ้าก็ขอบคุณได้หลายกันแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่เขามาเบิงเขามาชมน้องกะบันกินผลไม้กินหมากซิดา ขอบคุณมากๆนะคะที่เขามาชมเด็กชายกาบันนะคะคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณได้หลายกันแล้วกันนะคะน้องกาบันกินหมากซิดาค่ะพี่น้องคะเด็กชายกาบันกินหมากซิดานะคะ ก็อัปเดตให้กับเพื่อนๆพี่ป้านาอาทุกผู้ทุกคนนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมนะขอบคุณเป็นยังหองกันแล้วกันนะคะกับ อย่างคลิปมันยาวเกินนะคะเจฟ้ากะสินะคะจบคลิปไปสะก่อนนะคะเพราะว่าเพิ่นกะเหลือนิดเดียวนะคะกินเก่งค่ะพี่น้องจ้าเครื่องหมากค่ะอันนี้นะคะเกือบเบิดกินนะคะโอ้ยบางแน่ค่ะแต่ก่อนเจฟ้าจะอุ้มเพิ่นป้อนกินนะคะเนาะตอนนี้เจฟ้าปล่อยได้แหลกให้เพิ่นกินเองเพิ่นนะคะแล้วแต่ว่าเพิ่นสิเป็นจังใดนะคะก็สบายนะคะบ่บ่ฝืนเพิ่นนะคะเพิ่นอยากกินไก่เพิ่นกินเพิ่นบ่อยากไก่แล้วแต่เพิ่นนะคะแต่ว่าอันนี้คือกะบันกะยังกินคือเก่าอยู่นะคะก็ตามนี้แหละค่ะพี่น้องคะ เอฟ ซี ค่ะนะคะอัปเดตนะ ก็คือว่าเพิ่นกินหมากซิดาหมากฝรั่งนะคะคลิปนี้นะคะเนาะเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้เจฟ้าขอปิดไปซะก่อนนะคะคลิปหน้าว่ากาบันสิกินหยังเฮาจังมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่ครับแซ่บบ่ครับ หันก้นมาหยังเลยนี่นะอยากเบิ่งหน้าเจ้านี่บ่ได้อยากเบิ่งก้นเจ้า เออกินดีๆแม่ลูก กินดีๆกินดีๆอย่ากินเร็วมันสิสมัคร ผลไม้ทาอ่าตัวใดที่เพิ่นบ่กินเพิ่นจะหันหน้าหนีได้พี่น้องเพิ่นจะบ่กินเลยนะคะ ขนนี่ก็พยายามหวีอยู่ค่ะแต่ก็ยังบ่สวยอยู่ แซ่บบ่เด็กชายกาบันแซ่บบ่ แซ่บบ่ มาเจฟ้ากิน อ่า กินหมักซิดาค่ะพี่น้อง กินหมักซิดาค่ะ อ่ากิน เพิ่นมากินนั่นนี่ค่ะพี่น้องค่ะ มากินผลไม้ค่ะพี่น้อง ปล่อยให้กินแบบว่าตามท่าอันความถนัดของเพิ่นเลยเจฟ้าบ่อุ้มเพิ่นนะคะแต่ก่อนเจฟ้าจะอุ้มเพิ่นกินแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากจะให้เพิ่นกินแบบว่าสบายๆเลยนะคะ ก็ กินแบบนี้แหละ แซ่บบ่ลูกหล่าแซ่บบ่ โอ้กินเป็นกินเลยค่ะ ฝากนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็เขามาเบิ่งน้องกาบันกะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะคะ